เทวดาประจำตัวของเราคือใคร แล้วเขาจะมาช่วยเราเมื่อไหร่ สวัสดีครับทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ เทวดาประจำตัวนะครับซึ่งผมคิดว่า ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ เทวดาประจำตัวของเรานะครับ แล้วท่านคือใครนะฮะและจะมาช่วยเราเมื่อไหร่สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของธรรมเทศนานะฮะของหลวงปู่ดู พรหมปัญโยนะครับท่านได้เทศให้กับลูกศิษย์ฟังไว้ว่า มนุษย์ทุกคนนะครับมีเทวดาประจำตัวนะครับที่มาปกปักรักษาเราทุกคนจะพูดว่าเทวดาประจำตัวเนี่ยเปรียบเสมือนเจ้ากรรมนายเวรในด้านดีของเราก็ว่าได้สำหรับเทวดาประจำตัวนะครับ ท่านไม่ได้อยู่กับเรา ทุกที่ทุกเวลาไม่ได้ตามติดเราไปตลอดนะฮะไม่ได้อยู่กับเรา ทุกทุกชั่วยามว่าง่ายๆนะครับเพราะว่าท่านก็มีภพภูมิของท่านเหมือนกัน ว่ากันว่าคนที่ สวดมนต์นะฮะนั่งวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ทุกๆวันเนี่ยจะมีเทวดาประจำตัวเนี่ยในการปกปักรักษาเนี่ยมากกว่าหนึ่งองค์ซะด้วยซ้ำนะครับยิ่งทำดีนะฮะเทวดาประจำตัวเนี่ยก็มีหลายองค์นะฮะน่าแปลกใจไหมครับเชื่อกันว่านะครับว่า เทวดาประจำตัวเนี่ยก็คือ ผู้ที่เคยมีบ่วงกรรมเนี่ยผูกพันกับเราหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรในฝ่ายดีของเรานั่นเองนะฮะคนที่เป็นเทวดาประจำตัวเนี่ยในชาติภพภูมิก่อนเนี่ยอาจจะเคยเป็น พ่อแม่ของเรานะฮะเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นครูบาอาจารย์นะฮะเป็นญาติพี่น้องหรือบรรพบุรุษของเรานั่นเองหรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะฮะจนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังมีจิตผูกพันนะฮะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่จริงๆเนี่ยนะครับเทวดาประจำตัวเนี่ยไม่ใช่แบบ มาแป๊บๆแล้วไปนะฮะก็เหมือนกับว่า ใช้ระยะเวลานานนะฮะในการผูกพันในการดูแลคุ้มครองกันนะฮะตั้งแต่อดีตชาติมาอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเทวดาประจำตัวเนี่ยนะฮะไม่ได้อยู่กับเราตลอดอ่าท่านก็อยู่ภพภูมิที่ดีของท่านนะฮะณปัจจุบันแล้วท่านก็ไม่ได้อยากกลับมาเกิดนะครับเพื่อมาชดใช้กรรมแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าภพที่ท่านอยู่เนี่ย มันก็แบบมีความสุขแล้วนะฮะไม่ต้องมา เจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะไม่ต้องมาบาดเจ็บล้มตายไม่ต้องมาแก่เฒ่าชราต่างๆนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ย เทวดาประจำตัวเนี่ยนะฮะก็อยู่ในภพภูมิที่ท่านมีความสุขอยู่แล้วแต่ว่านะครับท่านก็ต้องบำเพ็ญเพียรนะฮะสร้างบุญกุศลเช่นกันนะครับผมซึ่งเทวดาประจำตัวเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะทำความดีนะฮะโดยที่ไป ปกปักรักษานะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนสถานนะฮะเป็นวัดวาอารามนะครับหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับที่ผู้คนเนี่ยเข้าไปทำบุญทำกุศลกันนะฮะเทวดาประจำตัวของเราเนี่ยนะครับท่านก็จะได้บุญได้กุศลในจุดตรงนั้นไปด้วยสำหรับเทวดาประจำตัวนะครับในการที่ลงมาช่วยเหลือนะครับเรานะมนุษย์เราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะมาช่วยดลจิตดลใจนะครับให้สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย ให้สำเร็จนะฮะซึ่งท่านก็จะได้บุญได้กุศลนะฮะสะสมกลับไปด้วยส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของ การดลจิตดลใจนะครับหรือว่าช่วยคนที่ เพื่อที่จะไปกตัญญูรู้คุณนะครับต่อผู้มีพระคุณหรือทำความดีนะฮะบริจาคทานนะครับเพื่อที่เทวดาเนี่ยท่านก็จะได้บุญเพิ่มนะครับไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือในการขอแบบมีกิเลสต่างๆนะฮะซึ่งเทวดาเนี่ยท่านก็จะเขาเรียกว่า ได้กรรมไปกับเราด้วยนะฮะตรงนี้ท่านก็จะไม่ค่อยช่วยนะครับเทวดานะครับท่านไม่สามารถที่จะบังคับจิตใจ ให้กับเราเนี่ยนะครับในการที่สวดมนต์วิปัสสนากรรมฐานหรือทำความดีได้แต่ท่านเนี่ยจะใช้ลักษณะดลจิตดลใจนะครับในยามที่เรามีความทุกข์นะฮะเหมือนกับเราก็ใกล้จะตายแล้วเนี่ยไม่มีทางออกนะฮะที่เขาบอกว่าเทวดาประจำตัวจะมาคุ้มครองเรานะฮะให้เราเนี่ยผ่านพ้นไปได้นะฮะแคล้วคลาดไปได้นะครับในจุดนั้น หรือแม้กระทั่งนะฮะในวันที่เราเนี่ย โกรธนะฮะโมโหใครมากๆเลยนะหรือว่าคิดถึงจะทำร้ายกันถึงฆ่ากันก็แล้วแต่นะฮะเทวดาเนี่ยท่านก็จะดลจิตดลใจนะฮะให้เราเนี่ยรู้สึก เย็นขึ้นนะฮะสงบขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยมันจะมีแวบหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ท่านเนี่ยคิดได้นะฮะแล้วก็ไม่ไปสร้างเวรสร้างกรรมนะฮะไปก่อเวรก่อกรรมสุดท้ายก็ต้องไปใช้หนี้ในคุกในตารางต่างๆเนี่ยนะครับเทวดาท่านจะมาดลจิตดลใจนะให้กับเรานะฮะให้เราผ่านพ้นจุดวิกฤตตรงนั้นไปได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเสบียงบุญของเทวดาท่านด้วยในการที่ช่วยเหลือนะฮะช่วยเหลือให้เราเนี่ยไม่ไปก่อกรรมทำเข็ญนะฮะไม่ไปทำบาป จำไว้นะครับว่าการขอพรเทวดาประจำตัวเรานะฮะ เราต้องขอในลักษณะที่จิตเราบริสุทธิ์นะฮะ จิตเรามีกุศลนะครับเช่นขอให้เราเนี่ยมีกำลังกายกำลังใจนะฮะ กำลังเงินนะฮะในการที่เราจะไป อุปการะบุพการีนะฮะหรือผู้มีพระคุณหรือญาติพี่น้องของเรานะฮะหรือว่า เราเนี่ยอยากจะเอาเงินไปบำรุงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่างๆพวกนี้นะครับจะสำเร็จนะครับไม่ใช่ขอในลักษณะกิเลสนะหรือว่าขอให้ผมเนี่ยไปโกงเงินนะฮะในการนะฮะไปหลอกคนมาระดมทุนกันมาโกงเขาขอให้ได้เงินสิบล้านร้อยล้านแบบนี้นะฮะรับรองว่าเทวดาประจำตัวเนี่ยไม่ช่วยคุณแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นผลกรรมนะฮะที่ติดตัว คนที่ช่วยเหลือเราไปด้วยนะครับหรือว่าคุณไปชอบ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนเนี้ยนะฮะทั้งๆที่เขาไม่ได้มีใจกับเราเลยนะเราจะไปขอขอขอให้ประสบความสำเร็จตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการขอแบบมีกิเลสนะฮะส่วนใหญ่มักจะไม่สำเร็จนะฮะเทวดาก็จะไม่ช่วยเพราะว่าถือว่าเป็นกรรมติดตัว ตัวท่านไปด้วยหากท่านผู้ชมนะฮะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะฮะทำกุศลเนี่ยนะครับการเชื่อมต่อกับจิตกับเทวดาประจำตัวของเราเนี่ยนะฮะก็จะเชื่อมต่อได้ง่ายนะครับท่านก็จะลงมาช่วยเหลือเราในยามที่เราวิกฤตนะครับครูบาอาจารย์นะฮะมักจะสั่งสอนเราว่าเมื่อครั้งใดเนี่ยที่เราทำบุญทำกุศลต่างๆเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยอุทิศนะฮะบุญกุศลนั้น ให้กับเทวดาประจำตัวของเราด้วยเวลาเราสวดมนต์ทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ก็ขอให้เชิญเทวดาเนี่ยนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วยเวลาเพื่อนๆทำอะไรเนี่ยมันก็จะสำเร็จนะฮะจะราบรื่นจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ทุกๆเรื่องการที่เราเชิญเทวดานะฮะมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรานะครับเพราะว่า ตัวของเทวดาเองนะครับก็อยู่อีกภพภูมิหนึ่งนะฮะซึ่งไม่มีกายสังขารอยู่ในโลกมนุษย์นี้นะฮะซึ่งอย่างที่บอกนะฮะก็ต้องเกื้อกูลกันไปนะครับเทวดาท่านก็จะสะสมเสบียงบุญของท่านทุกครั้งที่เวลาจะขอนะครับขอให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่ในช่วงที่ จิตใจแจ่มใสนะฮะเบิกบานนะครับหรือว่าทุกครั้งที่เราอิ่มอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญต่างๆเนี่ยช่วงนี้นะให้เพื่อนๆนึกถึงสิ่งที่ดีงามนะฮะขอให้ผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีไปนะครับในช่วงที่จิตใจเราห่อเหี่ยวหมกมุ่นนะครับหรือว่าเราจิตใจไม่บริสุทธิ์เนี่ยช่วงนั้นนะฮะก็อย่าไปขอนะครับหลักการขอพรนะฮะเทวดาประจำตัวนะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเทวดาเนี่ยท่านก็เข้าใจนะครับเพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยท่านก็เคยเกิดเป็นมนุษย์มาก่อนเหมือนกันขอให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะจำไว้ว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีจริงนะครับไม่ว่า จะยังอยู่นะฮะหรือตายไปแล้วนะครับทุกคนก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นแม้พวกเรานะฮะตายไปนะครับกรรมดีกรรมชั่วก็จะยังคงติดตามเราไปในทุกภพทุกชาตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาในโลกมนุษย์ของเรานะฮะเหลือเท่าไหร่นะครับ เหลือไม่มากหรือเหลือมากนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยสะสมเสบียงบุญไว้นะครับแล้วเทวดาประจำตัวจะลงมาช่วยเหลือท่านนะครับยามที่ท่าน วิกฤตนะครับผม